คลองท่อมเป็นอำเภอที่ร้านอาหารอร่อยน้อยมาก ไปคลองท่อมแต่ละรอบรู้เลยว่าต้องอดแน่นี้คือร้านที่ต้องไปเมนูอาหารแต่ละจานคือแบบคนคือจานใหญ่มากรสชาติอาหารก็คืออร่อยถูกปากบรรยากาศก็ดีด้วยนะกัน3คนสั่งไม่เยอะจะเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นรสชาติกลางๆคือน่าจะถูกปากใครหลายคนค่ะแม่สั่งเป็นคั่วปลาดุกทะเลมากินกับข้าวสวยหรือข้าวผัดก็เข้ากันโคตรเป็นเมนูที่เจนชอบก็คือไข่เจียวอาจจะดูเหมือนเมนูธรรมดานะคะแต่น้อยร้านที่จะทำอร่อยอันนี้คือทำมาได้กรอบฟูมากข้าวผัดคือเรียงเม็ดแบบถูกต้องเป็นจานกลางมาสามคนคือกินเรียบทายว่าอร่อยขนาดไหนใครยังทายไม่ถูกว่าร้านไหนร้านนี้เป็นร้านชานเรือนเมนูอาหารเยอะในราคาย่อมเยาบอกเลยว่าไปกระบี่ละแวกคลองท่อมเนี่ยปักหมุดร้านนี้ได้เลยจริงๆในกระบี่เนี่ยมีอีกหลายร้านที่ลองแล้วชอบไปโจ้จะพาไปกินร้านไหนอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ร้าน เห็น แบบ รส ปาก ไป เยอะ รส ค่ะ แกง และนี่ มัน แต่ ร้าน มาก ต้อง ค่ะ ต้อง ไหน ค่ะ บอก ค่ะ ตอบ